มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ กันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆ เลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขลับวงในนะคะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเลขลับวงในงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขลับวงในตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆ ชัดๆ กับเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ และดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะ สำหรับเลขเด็ดเลขลับวงในนะคะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ค่ะ เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับงวดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกนะคะยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดเลขลับวงในงวดนี้ค่ะ กับ 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ